สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาวเว็บไซต์ Autodeft ดอท คอม ทุกคนครับ วันนี้ครับทีมงานของเราครับก็ได้โอกาสพิเศษครับที่จะพาทุกคนครับมายนโฉมคันจริงครับกับรถกระบะรุ่นพิเศษรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Ford นั่นเอง นั่นก็คือเจ้า Ford Ranger XL Street Special Edition ที่เป็นรุ่นพิเศษครับเพื่อเฉลิมฉลอง Ford ประเทศไทยครบรอบ ยี่สิบห้า ปี รายละเอียดของเขาครับจะเป็นอย่างไรบ้างตามไปชมกันเลยครับ ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนครับไปชมกับคันจริงครับกับ Ford Ranger XL Street Special Edition กัน คันนี้ครับก็เป็นสีฟ้าครับหนึ่งในสองสีพิเศษสำหรับรุ่นนี้เท่านั้นนะครับผมอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีดำนั่นเองนะครับผม ดีไซน์การตกแต่งภาพรวมครับก็ มาเป็นพื้นฐานจากเจ้า เอ็กซ์ แอล Street ที่เราเคยเห็นกันนะครับ แต่ก็จะมีการอัปเกรดแล้วก็ตกแต่งมาเพิ่มเติมนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยครับ ความโดดเด่นของเขานั่นคือชุดสติกเกอร์ตกแต่งรอบคัน ที่จะเห็นได้ว่าพาดตั้งแต่ในส่วนของหลังคาครับ ฝากระโปรงหน้าแล้วก็ชุดกันชนนะฮะรวมไปถึงด้านข้างของตัวรถด้วยนั่นเองนะเดี๋ยวเรา ไล่เรียงกันทีละ ส่วนเลยนั่นเองนะครับ บนฝากระโปรงครับก็จะเห็นได้ว่ามีสติกเกอร์ตกแต่งตรงนี้ครับเป็นสีขาวเส้นใหญ่สองเส้นนะครับ คู่มาแล้วก็ตัดขอบตรงนี้ครับด้วยสีแดง ลากยาวลงมาที่ ด้านหน้าเลย และตรงนี้ครับทุกคนก็จะเห็นได้ว่ามีกระจังหน้า Ford ขนาดใหญ่นะครับผมก็ เห็นได้ครับในเจ้า Ford Raptor ใหม่นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเพิ่มความดุดันสวยงามมากทีเดียวนั่นเองนะครับ ไฟหน้าของเขาครับ ก็เป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะครับผมก็รายละเอียดของเขาครับโคมจะเห็นได้ว่าข้างในนะเป็นสีดำมันก็จะเพิ่มความดุความสปอร์ตขึ้นมานั่นเอง และที่โดดเด่นของเขานะครับผมด้านหน้าตรงนี้ ก็จะเห็นได้ว่ามาพร้อมกับ ชุดสเกิร์ตด้านหน้าด้วย ซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ แล้วก็มีการเล่นสีสันตัดด้วย สีดำแล้วก็สีเงินออกโทนเข้มๆบริเวณ ตรงกลางตรงนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดู ด้านข้างตัวรถกันบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวดูกันแบบเต็มๆนะ อ่าดูตรงนี้นะครับผมกระจกมองข้าง ก็เป็นกระจกมองข้าง ไฟฟ้านะครับผมตรงนี้ก็เป็น สีดำเลยนะครับผมดุดันรวมไปถึงบริเวณมือจับประตูตรงนี้ด้วยก็เป็นสีดำนะครับผมแล้วก็ยังมี สติกเกอร์สีขาวแล้วก็เดินเส้นสีแดงตกแต่งบริเวณด้านข้างด้วยนั่นเองนะครับ ล้อครับก็เป็นล้ออัลลอย ขนาด สิบหก นิ้วสีดำนะครับผม แล้วก็รัดด้วยยางครับ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นั่นเองนะครับ ไล่เรียงไปนะครับผม ตัวรถก็เป็นแบบกระบะตอนครึ่ง ตัวแคปก็สามารถเปิดได้นะครับผม แล้วก็จะเห็นได้ว่ามีสเกิร์ตด้านข้าง สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็บริเวณขอบด้านล่างนี่ เป็นสีดำนะ แล้วก็มีการออกแบบไม่ได้เป็นแบบเรียบๆนะ ก็ดูสปอร์ตซิ่งดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะส่วนของกระบะท้ายก็จะเห็นได้ว่ามีการนี่ติดตั้งสเกิร์ตรับกับบริเวณตัวประตูด้วยนะ รวมไปถึงด้านท้ายนะครับผมตรงนี้ก็มีการติดตั้งชุดสเกิร์ตเพิ่มเติมเข้าไปอีกด้วยนั่นเองนะครับ และด้านท้ายครับก็จะเห็นได้ว่ามาพร้อมกับนี่เลย สปอยเลอร์หลัง สีเดียวกับตัวรถนะครับผม แล้วก็มีการตกแต่งด้วยสติกเกอร์สีขาวแล้วก็สีแดงออกส้มๆนะตรงนี้คาดมาที่บริเวณฝาท้ายอีกด้วยเช่นกันนั่นเองครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเปิดเข้าไปดูภายในของเจ้า เอ็กซ์ แอล Street Special Edition คันนี้กันบ้างนะครับผม คันนี้ก็เป็นกระบะแบบตอนครึ่งนะครับ แคปเปิดได้ อ่า กว้างขวางแล้วนะ เราก็สามารถที่จะเปิดแคปได้ตรงนี้นะครับ อ่า อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่ากว้างขวางขนาดไหนนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไล่เรียงกันไปเลย อ่า ตรงนี้ก็เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะ กระจกไฟฟ้าออโต้นะครับผม ฝั่งคนขับตรงนี้ก็จะมีเขียนคำว่าออโต้อยู่นะครับผม เบาะก็เป็นเบาะผ้านะ ตรงนี้นะครับเป็นเบาะผ้าสีดำ แล้วก็ตรงนี้จะมีลวดลายนิดหน่อย อ่า เห็นเป็นตารางตารางตรงนี้นะครับผม ด้านท้ายตรงนี้ก็เป็นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่นะ เป็นที่ทราบกันดีนะครับผม ธีมในการตกแต่งครับก็มาในธีมสีดำ แล้วก็จะมีการตกแต่งในส่วนของสีเงินโครเมียมเล็กน้อยตามส่วนของสวิตช์ต่างๆ รวมไปถึงบริเวณเกียร์นะครับผม แล้วก็ถุงเกียร์ต่างๆก็เป็นแบบหุ้มหนังนะ อ่า พวงมาลัยก็เป็นสามก้านแบบ มัลติฟังก์ชันนะครับผม ตัวจอหน้าปัดครับก็มีจอกลางดิจิตอลที่บอกข้อมูลครับขนาดใหญ่เลย สองจุดสาม นิ้วนะครับผม ด้านซ้ายก็เป็นในส่วนของวัดรอบเครื่องยนต์ ด้านขวาก็เป็นในส่วนของวัดความเร็วนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเราลองเปิดให้ดู เข็มตัวเข็มก็เป็นสีฟ้านะ อ่า มันก็เป็นหน้าจอสีนะครับผม อันนี้ผมก็ลองเปิดให้ดูนะ ว่าหน้าต่างอ่ะมีรูปกราฟิกตัวรถด้วยว่าประตูเปิดอยู่นะอ่าสวยงามทีเดียวนะครับผม แล้วก็จอกลางความบันเทิงตรงนี้นะครับผมก็เป็นจอขนาด แปด นิ้วครับ รองรับการเชื่อมต่อทาง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ที่ในทุกวันนี้ทุกคนก็แทบจะมีกันทุกคนอยู่แล้วเนาะอ่า เดี๋ยวเราปิดก่อน ตรงนี้ก็เป็น ชุดควบคุมนะครับผมในส่วนของเครื่องเสียงแล้วก็ระบบปรับอากาศนั่นเอง มีช่องจ่ายไฟนะครับผมแล้วก็รวมไปถึง ยู เอส บี ด้วย แล้วก็ ช่องวางของเล็กๆน้อยๆข้างล่างตรงนั้นนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของเกียร์ หก สปีด เกียร์ธรรมดานั่นเองนะครับผม ถัดลงมาก็จะมีในส่วนของ ช่องวางแก้ว อ่า แล้วก็เบรกมือ แล้วก็มีที่เท้าแขน และแน่นอนครับ มีนี่เลย ที่เก็บของได้ นะครับผม อ่ะ เป็นสองชั้นนะ เปิดได้สองสเต็ปนะครับผม กว้างขวางใหญ่โตทีเดียวนะครับผม อ่า และนี่ก็ เป็นภายในครับของเจ้า Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Street Special Edition คันนี้ครับ มาดูที่ขุมกำลังเครื่องยนต์ของ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Street Special Edition กันบ้างนะครับผม ก็มาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ครับ ดีเซลขนาด สองจุดสอง ลิตร พร้อม วี จี Turbo Intercooler นะครับผม จับคู่ส่งกำลังครับด้วยระบบเกียร์ธรรมดา หก สปีดนั่นเอง ก็ให้พละกำลังครับสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดครับ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนั่นเองครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยครับ ก็มีในส่วนของถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบกุญแจนิรภัย Immobilizer นะครับผม แล้วก็ยังมีระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส และระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี มาให้ด้วย และยังได้ติดตั้งครับระบบช่วยโทรฉุกเฉิน Emergency Assistance ซึ่งจะทำงานครับผ่านโทรศัพท์มือถือที่เชื่อมต่อกับบลูทูธภายในรถของเรานะครับผมเพื่อติดต่อขอความช่วยเหลือครับไปยังสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินั่นเอง ในกรณีที่รถยนต์ครับเกิดอุบัติเหตุจนถุงลมนิรภัยทำงาน หรือระบบตัดการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงครับ ก็ช่วยสร้างความอุ่นใจครับในทุกการเดินทางได้อย่างดีเลยทีเดียวนั่นเองครับ และนี่ครับก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดกับคันจริงครับ ทั้งภายนอกภายในกับ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Street Special Edition ครับ ต้องบอกเลยครับว่าความพิเศษของเขาครับมีจำนวนจำกัดเพียง สามร้อย คันเท่านั้น และมีสีครับให้เลือกเพียงสีดำแล้วก็สีฟ้าแบบนี้เพียง สอง สีเท่านั้นนะครับผมกับราคาค่าตัวครับ หกแสนแปดหมื่นสองพัน บาท ใครที่สนใจครับก็อย่าลืมไปสัมผัสแล้วก็ชมคันจริงพร้อมกับทดลองขับได้ที่โชว์รูม Ford ประเทศไทยทั่วประเทศกันได้เลยนะครับ และวันนี้ครับทีมงานของเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปของเราและอยากติดตามคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยที่ YouTube Channel Autodeft วันนี้ครับผมท็อปทาโร่ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ